สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทำหน้าปกจากแอป KineMaster นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ลำดับแรกเราเข้าไปที่แอปของ KineMaster ก่อนนะครับ กดตรงสร้างใหม่นะครับ แล้วไปเลือกอัตราส่วนนะครับ 16:9 นะครับ เพื่อมาทำ YouTube นะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพนะครับ กดตรงคำว่า Layer นะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมชั้นๆนี่นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกพิมพ์เลยนะครับ ข้อความที่เราจะ ใช้ในหน้าปกนั่นนะครับ ไปเลือกขนาดอักษรและก็สีนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ชอบขนาดอักษรใหญ่หรือสีอะไรนะครับ เราไปกดเลือกตรงนี้เลยนะครับ แล้วไปพิมพ์ข้อความนะครับ คลิปของเราเนาะครับ เราจะใช้ข้อความว่ายังไงก็พิมพ์ไปเลยนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เลือกสีเสร็จแล้ว แล้วก็กดบันทึกเลยนะครับ ตรงสี่เหลี่ยม ด้านซ้ายมือนะครับ จากนั้นเรามาเข้าหลังบ้าน YouTube นะครับ เพื่อจะมาเปลี่ยนปกนะครับ ตะกดตรงที่ดินสอนะครับ ด้านบนซ้ายมือนะครับ มันจะมาตรงนี้นะครับ เราเลือกอัปโหลดภาพขนาดย่อได้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกรูปภาพที่เราทำไว้แล้วนะครับ มาใส่เลยนะครับ แล้วเราก็ไป กดคำว่าบันทึกนะครับ ตรงด้านขวามือนะครับ ด้านบนกดเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้หน้าปกสวยๆแบบนี้นะครับ ไปใช้ในคลิปเรานะครับ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยนะครับ